แต่ว่าอันว่าตำแหน่งแห่งพระอัครสาวกอันพระศาสดาผู้เมื่อทรงละแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น มีประมาณเท่านี้ประทานซึ่งตำแหน่งแห่งพระอัครสาวกแก่ภิกษุทั้งหลายผู้บวชแล้วในภายหลัง แห่งภิกษุทั้งปวงประทานแล้วเพราะทรงแลดูซึ่งหน้าดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเธอทั้งหลายย่อมกล่าวซึ่งเรื่องอะไรดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่าอันว่าข้าพงทั้งหลายย่อมกล่าวซึ่งเรื่องชื่อนี้ดังนี้อันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเราย่อมให้แก่ภิกษุทั้งหลายเพราะแลดูซึ่งหน้าหาไม่ได้ แต่ว่าอันว่าเราย่อมให้ ซึ่งตำแหน่งอันตนปรารถนาแล้วและปรารถนาแล้วนั่นเทียวแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ก็อันว่าพระอัญญาโกณฑัญญะเมื่อถวายซึ่งทานในพ่อข้าวกล้าอันเลิศทั้งหลายเก้าในพ่อข้าวกล้าครั้งหนึ่งปรารถนาแล้วซึ่งตำแหน่งแห่งอัครสาวกได้ถวายแล้วหาไม่ได้ แต่ว่าอันว่าพระอัญญาโกณฑัญญะปรารถนาแล้วเพื่ออันรู้ตลอดซึ่งพระอรหันต์อันเป็นธรรมอันเลิศก่อนกว่าชนทั้งปวงได้ถวายแล้วดังนี้ อันว่าภิกษุทั้งหลายกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าอันว่าพระอัญญาโกณฑัญญะปรารถนาแล้วเพื่ออันแทงตลอดซึ่งพระอรหันต์อันเป็นธรรมอันเลิศก่อนกว่าชนทั้งปวงได้ถวายแล้วในกาลใดดังนี้อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเธอทั้งหลายจักฟังหรือดังนี้ อันว่าภิกษุทั้งหลายกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าข้าอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจักฟังดังนี้ อันว่าพระศาสดาทรงนำมาแล้วซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ได้เสด็จอุบัติแล้วในโลกในกัป91แต่ภัทรกัปนี้ ในการนั้นอันว่ากุฎุมพีทั้งหลายผู้เป็นพี่น้องกันสองคนคือ อันว่ามหาการอันว่าจุลการ ยังบุคคลให้หว่านแล้วซึ่งนาแห่งข้าวสาลีใหญ่ ครั้งนั้น ในวันหนึ่งอันว่าจุลการไปแล้วสู่นาแห่งข้าวสาลีฉีกแล้วซึ่งรวงแห่งข้าวสาลีหนึ่งเคี้ยวกินแล้ว อันว่าอาหารและวัตถุนั้นเป็นของมีรสอันอร่อยยิ่งได้ไปแล้วอันว่าจุลการนั้นเป็นผู้ไข้เพื่ออันถวาย ซึ่งรวงแห่งข้าวสาลีแก่สงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเป็นเข้าไปหาแล้วซึ่งพี่ชายผู้เจริญที่สุดกล่าวว่า ข้าแต่พี่อันว่าเราทั้งหลายฉีกแล้วซึ่งรวงแห่งข้าวสาลียังบุคคลให้ต้มแล้วก็ทำให้เป็นของสมควรแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายจะถวายซึ่งทานดังนี้ อันว่าพี่ชายผู้เจริญที่สุดกล่าวแล้วว่า อันว่าท่านกล่าวแล้วซึ่งคำอะไร เชื่ออันว่าการฉีกแล้วซึ่งรวงแห่งข้าวสาลีถวายเป็นของไม่เคยมีแล้วในการอันล่วงไปแล้วนั่นเทียวย่อมเป็น จักไม่มีในการอันไม่มาแล้วอันว่าท่านอย่ายังข้าวกล้าให้ฉิบหายแล้วดังนี้ อันว่าจุลการนั้นอ้อนวอนแล้วบ่อยๆนั่นเทียวครั้งนั้นอันว่าพี่ชายกล่าวแล้วกะจุลการนั้นว่า ถ้าอย่างนั้นอันว่าเจ้ากระทำแล้วซึ่งนาให้เป็น ส่วนทั้งหลายสองไม่แต่ต้องแล้วซึ่งส่วนของเรา อันว่าเจ้าย่อมปรารถนาซึ่งกรรมใดจงกระทำซึ่งกรรมนั้นในส่วนแห่งนาของตนดังนี้ อันว่าจุลการนั้นรับความแล้วว่าอันว่าดีระดังนี้แบ่งแล้วซึ่งนาขอแล้วซึ่งหัตถกรรม กามนุษย์ทั้งหลายมากฉีกแล้วซึ่งรวงแห่งข้าวสาลียังบุคคลให้ต้มแล้ว ในน้ำนมอันไม่มีน้ำปรุงแล้วด้วยเนยใสและน้ำผึ้งและน้ำตาลกรวดทั้งหลายถวายแล้วซึ่งทานแก่หมู่แห่งภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข กราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าทานอันเลิศของข้าพระองค์นี้จงเป็นไปพร้อมเพื่ออันแทงตลอดซึ่งธรรมอันเลิศก่อนกว่าชนทั้งปวงดังนี้